ที่เหมาะสำหรับคอฟุตบอลมาฝากกันด้วยในช่วงท้ายนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลค่ะทางด้านของคุณต้นวโรดมถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลเลยนะคะเขาก็ภูมิอกภูมิใจค่ะที่จะนำเสนอผลงานเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Secret of Champion นะคะที่ถ่ายทอดประสบการณ์ที่คลุกคลีกับทีมโปรดมานานกว่า 30 ปีก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคนค่ะ ที่ร้าน Spirit of Anfield เชียงใหม่ภายในโครงการ K-Park ถนนมหิดลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายพัชระเกียรติโภคะหรือว่าคุณอั๋นแฟนพันธุ์แท้ทีมสโมสรลิเวอร์พูลในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเจ้าของร้านได้เชิญนายวโรดมปัญจมาวัฒนาหรือว่าคุณต้นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูล 2015 ซึ่งก็เป็นเจ้าของแฟนเพจต้นทางฟุตบอลมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือ 19+1 The Secret of Champion ค่ะซึ่งเป็นการรวบรวมประสบการณ์ตรงที่ตนเองได้ใกล้ชิดกับสโมสรลิเวอร์พูลติดตามแล้วก็คลุกคลีมาอย่างยาวนานนะคะจึงอยากถ่ายทอดประสบการณ์ในรอบ 30 ปีที่ผ่านมาแม้วันที่ทีมเนี่ยล้มเหลวจุดพลิกผันทำให้สโมสรเกือบล้มละลายแล้วก็กลับกลายมาเป็นแชมป์ได้ค่ะโดยผู้ที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Spirit of Anfield นะคะก็คาดว่าจะสร้างแรงบันดาลใจในภาวะท้อแท้ให้กับใครหลายๆคนได้ค่ะ
ชอบ